สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ลัคนาธนู คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณในเดือนกันยา 2563 นะคะ ชาวธนูเกิดตั้งแต่ 16 ธันวาถึง 14 มกราคม ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ อย่างที่หมอพูดทุกคลิปนะคะ ถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูใหม่ๆนะคะ คนเก่าก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ การอ่านไพ่มันเป็นการอ่านไพ่โดยรวม หมอไม่ได้เจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษเนาะ บางทีมันอ่านสลับกันก็ได้นะคะ อะไรดีๆก็เก็บไว้นะคะ ไนท์ถือเหรียญคือชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมก็มานะคะ ตุลกุมเมถุน1เหรียญธาตุดินเหมือนกันค่ะ กันย์พฤษภมังกรThe Hangman นะคะ เป็นใบแรกของคุณเลย ชาวราศีธนูตอนนี้รู้สึกทุกข์ใจกับความรัก จะเดินต่อก็ไม่ได้ จะถอยก็ไม่ได้ เหมือนคนที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ เหมือนแขวนอยู่ตรงเนี้ย ความรักเหมือนแขวนอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ตึงอยู่ตรงเนี้ย ไพ่แห่งความนิ่ง ความเฉื่อยนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ แน่นอนล่ะที่หมอเห็นนะคะ บางคนมี3ถ้วยนะคะ 3ถ้วยอาจจะมีรักสามเศร้าเข้ามานะคะ เพราะว่า High Priestess ตกตำแหน่งของปัญหานะคะ มีคนที่แอบมีความลับในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปมีกิ๊กก็ได้ หรือคู่ของเราหรือแฟนเราไปมีกิ๊กก็ได้นะคะ หมอเห็นไพ่7ไม้เท้าคือไพ่แห่งการต่อสู้นะคะ เพื่อยืนนะคะ ในที่ของคุณนะคะ เหมือนเห็นไหมไม้พวกนี้นะคะ ประดาหน้าเข้ามาคุณยืนอยู่ที่สูงนะคะ คุณก็บล็อกนะคะ สิ่งที่ไม่ใช่ออกไปนะคะ คุณกำลังต่อสู้กับหัวใจตัวเองก็ได้นะคะ หรือกับความรู้สึกตัวเอง หรือกับใครก็ได้นะคะ หรือไพ่นี้ก็คือไพ่ปิดกั้นมีกำแพง หรือบล็อกการสื่อสารกันนั่นเองนะคะ มันตีความหมายมีแต่ความนิ่งความเฉื่อยนะคะ ในความสัมพันธ์ มีคนที่กดดันความเครียดความกุ้มเข้ามานะคะ ควีนถือไม้เท้าระวังอารมณ์นะคะ คำพูดคำจาให้ดีนะคะ ถ้ามีไพ่บล็อกการสื่อสาร บางทีความรักอาจจะต่างอายุกันนะคะ อายุน้อยกว่า คุณอายุมากกว่าเขา หรือเขาอายุน้อยกว่าคุณ หรือต่างอายุกันสับกันเอาเองนะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันมาก็ได้นะคะ The Empress เป็นไพ่อนาคตนะคะ หมอดูแล้วนะคะ The Empress นี้เป็นผู้หญิงที่พร้อมนะคะ เป็นผู้หญิงที่ดี เป็นเพศแม่ก็ได้นะคะ เป็นดาววีนัสแห่งความสุขนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เนาะ อันหมอขอไพ่ Clarify The Hangman นะคะ ขอไพ่ Clarify ขยาย The Hangman ให้ชาวธนู หวานอมขมกลืนนะคะ ตอนนี้ไพ่นิ่ง ไพ่ตึงอยู่ตรงนี้ ไพ่เงียบ ไพ่บล็อก จะเอายังไงก็ไม่บอกอะไรประมาณนี้ค่ะ ชาวธนูบอกนะคะ โดนคนรักบล็อกหรือคุณบล็อกเข้าไปก็ได้นะคะ ห่างกันออกไปนะคะ บางคนไปมีคนอื่นนะคะ ขอดูนะคะ ขอไพ่ Clarify ขยาย The Hangman ให้ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ ความรักตอนนี้นะคะ คุณเริ่มรู้สึกเบื่อ ไม่อยากเปิดใจ ไม่อยากรับอะไรทั้งสิ้นนะคะ คุณท้อนะคะ คุณอยากอยู่คนเดียว อยากนิ่งๆมากกว่านะคะ หมอดูแล้ว ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่าใครจะหยิบยื่นอะไรให้มา คุณก็ไม่อยากรับแล้ว ชาวธนูบางท่านนะคะ คุณอยากจะนิ่งๆเฉยๆ โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานของคุณไปก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณอยากทำ มีคนใหม่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ เป็นหนึ่งเหรียญตรงนั้น ขอดูนะคะ 7ไม้เท้าให้ชาวธนูลัคนาไม้ธนูค่ะ 7ไม้เท้าเป็นเด็กถือไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ หมอมองแบบนี้ค่ะ มีการปิดกั้นมีกำแพงใจเขาตกตำแหน่งตรงนี้หมอว่า มีคนอยากจะทักเรามานะคะ อยากติดต่อเรามาก็ได้นะคะ หรือตอนนี้มันเริ่มรู้สึกว่าเราเหนื่อย เราต่อสู้ก็ได้ บางคนอายุต่างห่างกันนะคะกำลังคิดเยอะคิดมากก็ได้นะคะ กลุ้ม ว่าความสัมพันธ์มันจะไปรอดไหมก็ได้นะคะ หรือบางคนก็มีรักสามเศร้าเข้ามาอย่างที่หมอเห็นนะคะ ขอดูตกตำแหน่งปัญหาเป็น High Priestess นะคะ คือบางคนมีกิ๊กแน่นอนนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะคะ นะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ ตกตำแหน่งปัญหานะคะ มีคนที่นิ่งที่เงียบไปจริงๆนะคะ บางคนไม่อยากรับรู้ ไม่อยากฟัง ไม่อยากคุยอะไรทั้งสิ้นนะคะ อยากอยู่นิ่งๆนะคะ ไปโฟกัสเรื่องตัวเองมากกว่า บางคนเริ่มรู้สึกเห็นค่าของตัวเองแล้วนะคะ ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน รู้สึกนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะ อีโก้ก็มาจัดเต็มอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ง้อเราก็ไม่ง้ออะไรประมาณนี้นะคะ เห็นค่าของตัวเองนะขอ1ใบนะคะ ให้1เหรียญ จะแก้ไขปัญหายังไงให้ชาวธนูลัคนาธนู ไพ่พานะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภความรักนี่มีปัญหาแน่นอนค่ะ มีความเฉื่อย โปรอาจจะหมดก็ได้ค่ะ หมดโปร รักต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเงียบต่างคนไม่ง้อกันนะคะ เหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะ ชาวธนูเริ่มอยากอยู่กับคนเดียว เริ่มหันหน้าไปธรรมะธรรมโมค่ะ ไหว้พระสวดมนต์อะไรประมาณนั้นนะคะ ชาวธนู นะคะ การแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดมาว่าใช้สตินะคะนำทาง นะคะ ให้มันแล้วก็เอาใจใส่กันมากขึ้นหวานให้มากขึ้นเพราะตอนนี้มันเริ่มจืดชืดเย็นชานะคะ ขอ1ใบนะคะ ให้9ดาบ ชาวธนูเครียดกลุ้มวิตกกังวลกดดันตัวเองเรื่องอะไรคะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันใช้อารมณ์หรือเปล่าคะมันมีการพัง นะคะทะเลาะกันหรือไม่ก็ใจพังไปนะคะ แตกสลายนะคะหมอว่าพอทะเลาะกันแล้วก็มานั่งคุ้มนั่งเครียดนอนไม่หลับอะไรประมาณนั้นนะคะหมอว่านะ ในถือถ้วยมีคนที่อยากจะคืนดีก็ได้นะคะ ขอดูความคิดนะคะ คนรักของชาวธนูคิดยังไงกับชาวธนูนะคะขอดูดวงทั่วไปให้ชาวธนูในด้านความรักของคนหมู่มากนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวธนูนะคะคนรัก นะคะ คนรักของชาวธนูคิดยังไงรู้สึกยังไงกับชาวธนูบ้างนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่พระ จัตติก10เหรียญ7ดาบ2ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ ขอไพ่เพิ่มนะคะ5เหรียญขออีก1ใบนะคะ คิงถือเหรียญไพ่ใต้สำรับยังเป็น The Tower อยู่เลยนะคะ นะคะ ความคิดของเขานะคะมีการระแวงกันนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ห่างกันไกลไหมมีการรอคอยที่จะพบกันคุยกันก็ได้นะคะมีความสัมพันธ์ที่อยากจะเคลียร์กันนะคะมีบางคนที่เขานิ่งนะคะนิ่งไปในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่พระก็คือความเฉยนะคะจืดชืดเย็นชาในความสัมพันธ์นะคะใจของเขานะคะจะติดมีการชั่งการเลือกนะคะ มัน จะติดก็คือเห็นไหมคะชั่งเลือกด้วยความมีเหตุมีผลนะคะแต่หมอว่าเขายังอยากที่จะเลือกคุณอยู่นะคะ ค่ะมีความน้อยเนื้อต่ำใจในความสัมพันธ์มีการที่ไม่ดูแลซึ่งกันและกันก็ได้นะคะมีคนที่ ไม่เคลียร์กันนะคะหันหลังให้กันและกันต่างคนต่างไปต่างคนต่างทำก็ได้นะคะ อีโก้ก็มานะคะเริ่มรู้สึกนิ่งเฉยใส่กันความสัมพันธ์มันก็คาราคาซังสิคะ เขาก็อยากมั่นคงกับคุณนะคะเห็นไหม10เหรียญแปลว่าความรักที่มันเติมเต็มก็ได้หรือชาวธนูรวยก็ได้นะคะตอนนี้นะคะ อยากพึ่งพาอาศัยก็ได้นะคะเด็กๆถือเหรียญความรักมันเริ่มบอบบาง นะคะหรือมีเด็กอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะหรือที่หมอบอกค่ะมันเบาบางเหลือเกินความรักความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ มันไม่พัฒนานะคะตอนนี้มันยังติดแงบคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย ที่หมอดูนะคะ โอเคหมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ให้นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ แนวโน้มความรักชาวธนูจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จัสติกนะคะ คิงถือไม้ไม้ถือไม้เท้า 3ไม้เท้า ค่ะ1ถ้วย คิงถือถ้วยนะคะออกมา9ไม้เท้า4เหรียญ6ถ้วยThe Sun ก็ออกนะคะ10ถ้วย8เหรียญ ไพ่ใต้สำรับเป็น The Temperance นะคะ ค่ะไพ่มาขึ้นอย่างนี้นะคะหมอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะคู่ใดที่คบกันมานานอยู่กันมานานหรือมีกิ๊กมีอะไรหมอว่าเขาจะเลือก The Empress ค่ะ เพราะว่าไพ่เหตุไพ่ผลขึ้นมานะคะจะติดไพ่ของความมีเหตุมีผลขึ้นมานะคะเพราะว่ามันเป็น10ถ้วยอยู่ตรงนี้คือความมั่นคง The Sun นะคะเขายังคิดว่าคุณเป็น The Sun ของเขานะคะยังอยากที่จะกลับมาคืนดีนะคะจะได้กลับมาคืนดีแต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะชาวธนูจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ๆนะคะขอให้คุณเปิดใจนะคะ บางคนแต่ไม่ใช่ทุกคนนะบางคนเริ่มมองอนาคตข้างหน้าแล้วนะคะหมอว่านะคะบางคนไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ทุกข์นะคะในความสัมพันธ์แต่ยังเลือกที่จะถือไว้นะคะ บางคนคบกันมานานก็จริงแต่เริ่มรู้สึกนะคะต้องปรับตัวเข้าหากันมากๆรู้สึกใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลหรือเปล่าความรักมันไม่แน่นอนบางคนอยู่ห่างกันไปหรือไกลหรือเปล่าคะเนี่ย นะบางคนเริ่มคิดแล้วนะคะว่ายิ่งคบกันมันรู้สึก ใช่หรือเปล่าแต่หมอว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่บอบบางนะคะปรับตัวเข้าหากันนิดนึงนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันแต่ยังไงคุณกับเขายังได้กลับมาคืนดีนะคะเป็น10ถ้วยเป็นครอบครัวนะคะเพราะมันมีความมั่นคงต่อกันเนาะ นะคะเริ่มมองอนาคตไปด้วยกันนะคะหมอว่าอย่างนี้นะถ้าจืดชืดเย็นชาก็พากันออกไปเที่ยวบ้างนะคะ บางคนมีคู่รักต่างวัยนะคะบางคนมีคนเก่าๆกลับมานะคะถ้าทะเลาะกันมันยังเป็น10ถ้วยนะคะ เขายังรักคุณและคุณก็ยังเลือกกันและกันนะคะหมอมองแบบนี้เนาะ นะคะเห็นไหมไพ่จะติดนะคะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะอย่าถ้าทะเลาะกันคิดให้ดีนะคะทีนี้หมอขอดูคนโสด แน่นอนละค่ะคนโสดเนาะ1เดือนขึ้นมามันต้องมีใครสักคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะอายุต่างกันก็ได้นะคะ ต่างวัยต่างภาษาก็ได้นะคะ แต่ว่า ชาวโสดนะคะอาจจะยังนิ่งๆอยู่ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่านะคะบางคนยังติดต่อเรื่องคนเก่าๆสิ่งเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะ หมอขอสับไพ่แต่ถ้าคุณมีคนใหม่นะคะธนูหมอว่าคุณจะได้คนที่ดีพร้อมนะคะโปรไฟล์ดีนะคะการเงินการงานดีนะคะ รูปสวยหรือหล่อหรือสวยอะไรประมาณนั้นนะคะหมอว่านะ ขอ จับต้องได้นะคะ ไม่ใช่เพ้อฝันนะคะ1เหรียญ ขอดูคนโสดสัก10ใบให้ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ ขอดูคนโสดให้ชาวธนูลัคนาธนู10เหรียญ ขอดูคนโสดให้ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ10เหรียญ คนโสดนะคะ ชาวธนูลัคนาธนู10ไม้เท้า ชาวธนูหักโหมงานหนักมากเลยนะคะ คนโสดไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอยู่หรือเปล่าคะ3ถ้วยนะคะ คนโสดแปลว่าความสัมพันธ์ใดที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็ถือว่าโสดนะคะ ที่คุณไปรู้จัก หรือคนโสดเลยคือยังไม่มีใครนะคะ โอเค แน่นอนละค่ะ คุณอาจจะพบเจอใครก็ได้นะคะ ใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโอกาสที่คนเก่าๆจะกลับมานะคะ คนโสดนะทะเลาะขัดแย้งกัน ก็ยังได้กลับคืนมาหากันนะคะ หมอว่านะจะได้รับข่าวคราวข่าวสารมีการเดินทางหากันด้วยนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าทะเลาะกัน อย่าขัดแย้งกันนะคะ หมอมองว่าคนที่ห่างกันไปทะเลาะกันขัดแย้งจะกลับมาคืนดีนะคะ คนโสดที่รอคอยคนเก่าอาจจะมีโอกาสนะคะ แต่ถ้าคนโสดจริงๆก็อาจจะได้มีเจอใครก็ได้ที่อายุต่างกัน อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุมากกว่าเขา หรือเขา อายุมากกว่าเราก็ได้นะคะ สับกันเอานะคะ เมียงมองคนใกล้ตัวเข้าไว้นะคะ เพื่อนที่ทำงาน เพื่อนของเพื่อน เพื่อนที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ก็ขึ้นมา หรือคนไกล คนต่างชาติ คนพ่อม่ายอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แม่ม่ายก็ได้นะคะ โอเค หมอดูอย่างนี้นะคะ คนโสด ถามว่าโดดเด่นไหม ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ค่ะ แต่คนเก่าบางทีอาจจะอยากกลับมา แต่มองว่าบางคนไม่เอานะคะ หันหลังให้ คนโสดนะคะ มันก็ไม่โดดเด่นนะคะ ไปเจอใครก็ตามหรือรู้จักใครแล้วนะคะ หมอว่ามันยังเป็นช่วงที่มันไม่ใช่ มันไม่เติมเต็มให้คุณอาจจะหันหลังออกมานะคะ หมอมองอย่างนี้อาจจะจบก็ได้นะคะ บางคนที่ไปเจอใครแล้วรู้สึกมันไม่ชัดเจนคุณก็จะถอยออกมานะคะ แต่คนเก่าก็อาจจะแวะเวียนมานะคะ มันอยู่ที่คุณนะคะ จะกลับมา แต่มาก็มาไม่เต็มที่นะคะ ดูดีค่ะ เพราะเป็น8ถ้วยนะคะ มาไม่เต็มสูบ แต่บางคนไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ชาวราศีธนูบางคน เหนื่อยแล้วไม่เอาแล้วอะไรประมาณนะคะ หมอขอแนะนำไพ่ให้นะคะ ไพ่แนะนำและไพ่สรุปให้ชาวธนูลัคนาธนู ขอไพ่แนะนำให้ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ ไพ่จะแนะนำชาวธนูยังไง10ไม้เท้านะคะ ปล่อยวางนะคะ อย่าแบกทุกอย่างไว้นะคะ อดทนรอคอยนะคะ เป็น keyword เลย The Death นะคะ โอ้ชาวธนูไม่เอานะคะ ชาวธนูบอกว่าไม่เอานะคะ ไม่รับเหนื่อยอยากอยู่คนเดียวนะคะ จบไปแล้วก็คือจบ นะคะ แล้วก็ปล่อยวางมากขึ้นนะคะ หมอว่าชาวธนูนะอดทนมาเยอะแล้วคิดมาเยอะแล้วนะคะ ว่าดีสำหรับเราไหมไม่ดีสำหรับเราไหมที่ผ่านมาเป็นยังไง ไม่ดียังไง ชาวธนูผ่านการวิเคราะห์มาหมดแล้วนะคะ เพื่อนไพ่7เหรียญแล้วตอนนี้ไม่รับนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ไนท์ถือเหรียญ ชาวธนูจะนิ่งๆนะคะ ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่า ค่ะ ธนูจะนิ่งไปนะคะ ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน อะไรที่มันเหนื่อยกับใจเรา เราจะปล่อยวางมันไปนะคะ เพราะธนูคิดมาเยอะแล้ว คิดมาดีแล้วนะคะ ผ่านการวิเคราะห์มาหมดแล้ว เลือกที่จะจบดีกว่านะคะ แต่อย่าลืมนะคะ จบบางอย่างมันมี The Sun ตรงนี้มันมีพระอาทิตย์ตรงนี้นะคะ สิ่งดีๆกำลังรอคอยเราอยู่ก็ได้นะคะ อะไรที่ใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่จะผ่านพ้นไป บางทีไพ่ The Death ก็อาจจะหมายถึงว่านะคะ เรื่องร้ายๆก็ได้นะคะ จะผ่านไปจบไป เพราะจะมี The Sun ขึ้นมารอ คือพระอาทิตย์นะคะ ตรงนี้มันแฝงมาด้วยนะคะ หมอว่านะ ลองดูนะคะว่าชาวธนูจะมีโชคมีลาภบ้างไหมนะคะ งวด1กันยานะคะ ชาวธนูจะพอมีโชคลาภบ้างไหม ขอหยิบไพ่5ใบนะคะ The Sun นะคะ เลขเด่น เลขเด่นของชาวธนูนะคะ พอมีโชคไหม เลขเด่นนะคะ Judgment 4 ไม้เท้า Magician โอ้ไพ่มีแต่ไพ่ใบใหญ่ยังออกมาเลย นะคะ The Death นะคะ โอเค หมอบอกอย่างนี้นะคะ เลขเด่นชาวธนูนะคะ ลองเสี่ยงโชคนะคะ กับ รถคันใหม่ๆของคุณดูนะคะ หรือจากบ้านเลขที่บ้านคุณก็ได้นะคะ หมอมองแบบนี้นะคะ ไพ่ The Death นี่อาจจะเป็นเลขของคนเจ็บคนป่วยคนจากไปก็ได้นะคะ หมอมองอย่างนี้มากกว่า แต่เขาไม่ได้ให้ตัวเลขมาชัดเจนนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูเป็นแนวทางนะคะ อย่ามาด่าหมอนะคะ ถ้าถูกไม่ถูก หมอไม่ได้ บอกให้ไปเล่นเยอะหรืออะไรนะ หมอแค่ดูเป็นแนวทางให้เฉยๆนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ดูแต่ความรักเนาะ อันนี้เป็นของแถมให้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ กดติดตามหมอมินด้วยนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวก็ใต้ลิงก์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ